นี่บ่อู้ ปาดปื๊ดพี่น้องเบิ่งไง
สามหลอด
เบิ่งไงสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สาม ปึ๊บ มีบ่ มูพี่น้องมีตัวหนึ่ง
สองตัว
สองตัวบ่ เอ้ยบ่เตียวแล้ว เตียวสองแล้วเนาะจ้าเนาะ ปึ๊บ
อืม
โอ้พี่น้อง มึงนี่
สองสอง
สองยังอุยหุยเลยจ้าพี่น้อง อืม โอ้โหโหโหหมานแท้บัดนี้ นี่หลังหนึ่งจ้ามีบ่ มีบ่
ตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง มีบ่ โอ้โหใจล่มบ่นั่น โอ้ย
สองตัว
สองตัว เป็นสิบสามตัว บ่ มันหันสิบเอ็ด เป็นสิบสามตัวจ้ะ บ่เข่าสามหลัง ได้เจ็ดหลัง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาใส่ตุ่มคือเก่าล่ะจ้า มาคำเด้มื้อนี้เมือดแล้วนี่ นี่ท้าเงียใส่แล้วจ้า มาใส่ตุ่มคือเก่าล่ะจ้าตุ่มปลาไหล มาใส่คือเก่า อืมเอาเงียใส่แล้วจ้า นี่จ้าคำแล้วเด้เมือดนี่เมือดแล้วนี่อืม อืมเมือดแล้วเด้จ้า น้ำขึ้นมาหอดพี่แล้วเด้จ้า น้ำขึ้นมาหอดพี่แล้ว เอาดินกบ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 ตั้งนะ ตีนมันไว้ด้วยจ้าบัด เอาดินกบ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 ไว้แล้วก็เฮ็ดทาง ไงทางงามันไว้ อืม อืมปกไว้บัด ปกไว้แล้วจ้าปกไว้ ไปหลังต่อไปแล้วจ้า นี่ น้ำมันขึ้นมาน้ำมันนี่เลยมาใส่น้ำน้ำขึ้นมาแม่จ้า หาเนี้ยไปปกจ้ะ หาเหล่าเนี้ยไปปก ทำแล้วทำใส่แล้วบ่บูจ้า ใส่แล้วบ่บู ไปจ้าไปต่อ ทำตะเวนตะเวนตกดินแล้วจ้า ตะเวนตกดินแล้วหญ้ากระหก น้ำกระท่วม โอ้ จ้า อืมจ้ะ ใส่นี้ละ ใส่นี้ละ โอ้ยมันเผาหรือมันหญ้าก่อนนี่ อืม ตะเวนตกดินละจ้า ตะเวนตกดินแล้ว อืม อืม ทำแล้วเด้จ้า ทำแล้วโอ้ หญ้ามางามเถอะหญ้า คนแล้วเด้จ้า คนใส่เลยเด้จ้า ตะลิตนเช้าหน้าบ่จ้า เฮ็ดเขางามๆแล้วน้ำขึ้นมาท่วม ท่วมตายแล้วจักสิเอาหยังไปลงทุนต่อ ลงทุนกับ น้าไปเบิดบ่แม่นหน่อย นี่จ้ะกำลังคนหาหม่องใส่ คนหาหม่องใส่อยู่ด้วยจ้ะ มันบ่แม่นใส่ง่ายๆด้วยจ้ะ เขามาเบิ่งเขามาเป็นกำลังใจให้ในด้วยจ้า อืมเพราะว่าสิได้ใส่หลังหนึ่งหลังหนึ่งได้จ้าทำ ทำคือเก่า อืม ท้าอะไรได้จ้า น่ะท้าคือเก่า อืม ท้าคือเก่า แล้วก็เอาใส่ใส่กลางมันไว้ อืม แล้วก็เอาลงตั้งหมองก้นไว้เลยจ้า แล้วก็เอาดินกบ ถมถมถมตีนมันไว้ให้มันอยู่ นี่จ้ะ ให้มันอยู่ ถมไว้ให้มันอยู่ บานที่นี่ก็เอา ใบไม้ใบไหลปกไว้จ้ะจ้ะ คำเลยที่จ้ะนี่ กำลังสีมืด เจียวบ่ได้เอามาเนาะ
หยับ
บ่ได้เอาเจียวมา
หยับหยับหยับ
เอาเสียมสับเอา อืมอืมปกไว้จ้ะปกไว้ จ้ะ อืม อืมปกไว้นี่ก็เป็นอันแล้วละจ้ะ เนี่ยบ้านนี้ก็สิไปใส่ไม้ ทำไปใส่ไม้นี่ก็ค่ำแล้วจ้า ค่ำแล้วสิไปใส่กันเด้อจ้า สิไปใส่หลังไม้เกินมันค่ำแล้ว มื้ออื่นเช้ามาพอกันจ้า มันสิหมานบ่มันสิได้คือมื้อวานนี่บ่ มันสิได้คือมื้อวานนี่บ่ มื้ออื่นเช้าพ้อกันเด้อจ้า อันนี้กับสิไปหาใส่กันมันสิค่ำสิมืดก่อน ตะเวนมันมืดแล้วเด้อจ้า มันสิมืดก่อน สิไปหา มันสิมืดก่อนหน่อยจ้าพ้อกันไหมมื้ออื่นเช้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนเช้าแล้วค่ะฝนตกตกหน่อยลิ้นปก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 เลยสิพาไปยามตุ่มค่ะไปค่ะ ไปพาไปยามตุ่มค่ะ นี่จ้ะ มาเสาแล้วจ้ะ เสาแล้วสิพาไปยามตุ่มจ้ะ
มิด
มิดซีรีบ่
ดี
บ่มีจักโตค่ะ โอ้เตียวเลยหลังนี่ หนึ่งหลังบ่ได้
มีเต่า
อือไปค่ะไปยามต่อ ฝนตกมาแห้งแล้ว ไปจ้ะ เอาขึ้นมา
มีตัว
จ้า
มิด
มิด มิดซีรีจ้ะ โอ้ยคือสิบ่ได้แต่น้องมื้อนี้ ไปหลังต่อไปจ้า ไปต่อไปจ้า ไปหลังต่อไปจ้า มื้อนี้จักสิได้บ่ได้ละจ้ามื้อนี้ มื้อนี้จักสิได้บ่ได้เด้อมื้อนี้ฝนตกลิ้นพร้อม น้ำไหลเท่าใดยังตก นี่จ้า นี่บ่อู้ ปาดปื๊ดพี่น้องเบิ่งเนี่ย
สามหลอด
เบิ่งเนี่ยสามพระจัน สามพระจันพี่น้อง สาม โอ้เบิดอยู่ในนี่ สามพะนะพี่น้องเออเบิ่งเนี่ย ปุ๊บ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 สาม หลังนี่ เดี๋ยวสองแล้ว เดี๋ยวสองแล้วจ้าพี่น้อง ไปไปต่อค่ะ ฝนคือตกแห้งเถอะเนาะ ถ่ายได้บ่เนาะ ถ่ายโทรศัพท์ ฝนตกแห้งเถอะ นี่หลังนึงจ้านี่ นี่ ปึ๊บ มีบ่ มูพี่น้องมีตัวหนึ่ง
สองตัว
สองตัวบ่ อือบ่เตียวแล้ว เตียวสองแล้วเนาะจ้าเนาะ ตุ่มจิบหลังมันสิได้เท่าไหร่ สอง เป็นหาแล้ว หาตัวแล้วจ้ะ หาตัวแล้ว หาตัวแล้วจ้า หาตัวแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปอีกจ้าไปต่อ ไปต่อจ้าโอ้ฝนก็ตกแห้งเถอะ อยากมืดอยู่เด้อจ้าฝนตก ฝนตกลิ้น แต่ว่าก็เริ่มแห้งเขาแห้งเขาแล้วล่ะจ้านี่ ฝนนี่หยังจังสิมีน้ำไหลเท่าใดยังตก นี่ว่าจ้านี่ นี่ นี่ ปึ๊บ โอ้พี่น้อง นี่
สองสอง
สองเลี้ยงอุยหุยเลยจ้าพี่น้อง อืม โอ้โหโหโหหมานแท้บัดนี้ สองบ่เป็นเจ็ด เจ็ดแล้ว อืมนี่จ้ะ โอ้หนาวเลยบ้านฝนตกมาแล้ว นี่จ้ะพี่น้องฝนตก ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกแล้วเลยพี่น้องบ้านไปต่อจ้าฝนมาแห้งแล้วมันสิทายแล้วบ่ ไปหอดบ้านจังเสียวให้พี่น้องเบิ่งดอกฝนตก ฝนตกจ้า ฝนตกมันก็อยาก นี่จักหน่อยอยู่เด้อจ้าคุกคุกคักคักอยู่นี่หลังหนึ่งจ้ามีบ่ มีบ่
หนึ่ง
มีตัวหนึ่ง เป็นแปด แปดแล้วจ้า เดี๋ยวสอง แปดแล้วจ้า โอเค ปึ๊บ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 ตัวไงหลายบ่อยากลงหอดตุ่มจ้ะมันแม่ อือ บ่อยากลงหอดตุ่ม ตัวใหญ่หลาย เนี่ยพี่น้อง
แห้ง
ฝนตกแห้งแล้วเด้พี่น้องสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดจุหลังบ่ ฝนตกแห้งแล้วเด้พี่น้อง ไปจ้า ไปต่อ ฝนตกแห้งเลยพี่น้อง โอ้ ตายซื่อๆบัด ฝนตก แห้งแล้วเด้พี่น้อง ตายแล้ว โอ้ล้มล้มล้ม โอ้ย ไปบ่ได้แล้ว โอ้ย ไปบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ ฝนตกแห้งจ้ะ ฝนตกแห้งแห้ง ไปบ่ได้แล้วไปยาก พี่น้องไปยาก ฝนตก ฝนผู้ไปผู้ยามไปแล้ว ผู้ นี่ยังน้ำฝนอยู่จ้ะ ย่านได้ไปเทให้พี่น้องเบิ่ง อยู่บ้านอยู่จ้ะ เนี่ย โฟกัสไปค้นบ่ได้เลยจ้ะนี่ โอ้ โอ้ หุ่นหลังหนึ่งเพิ่นยามเหรอ เอาขึ้นมาจ้ะมีบ่ เปียวอีกแล้วจ้า เปียวอีกแล้วสามหลัง ได้แปดโต ไปต่อจ้าเก็บตุ่มในบ้านจ้า เก็บตุ่ม เฮ้ย หนาวฝนตกเหรอ ไปจ้า ไปต่อ งานกะยากยากพี่น้อง เมื่อแน่พี่น้อง น้าพันนี่เขาเจ้า ไม่จะหยาปองแขน นี่หลังนึงจ้า มีบ่ มีบ่ อืมจักโต
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง เป็นเก้า เดี๋ยวสาม
บ่ได้ปลาดิ
เป็นเก้าตัว เดียวสามจ้ะพี่น้อง
ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยปลาไหลน้อย
เลยปลาไหลน้อย เออแป๋งโหลด แป๋งโหลดพี่น้อง เนี่ย เลยปลาไหลหน่อย พูดป่าห้องพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเท่าใดยังตก หน้าพันนี่เขาเจ้ามีแต่หญ้าปองแขนเนอะทั้งนั้นเอิ้นหญ้าอีหยังจัน นี่หญ้าคือใบเขานี่ นี่แต่หญ้าเดียวน้ำพันนี่ บ่แม่นเขาเด้อจ้าที่เห็นนี่ งามๆนี่บ้านปุ๋ยสหญ้า เจ้าเขียวนี่แม่นหญ้าเบิดเด้อจ้า พยายามต่อจ้า ฝนฝนตกแห้งแล้ว อืม นี่บ่ นี่บ่
สอง
สองตัว เท่าไหร่แล้วเฮ้ยพี่น้องมังหันเก้า เป็นสิบเอ็ดตัว ทีเบิ้ง จวก สองตัวใหญ่บ่ พูนพี่น้องใหญ่อยู่ เป็นสิบเอ็ดตัวแล้วได้ป่าพอสามโลบ่บุ ตุ่มสิเบิดแล้ว เหลืออยู่จักหลังตุ่ม พี่น้องเบิ่งเนี่ย โทรศัพท์มันเป็นอย่างบุ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ล่มล่มล่มโอ้ ไปแล้วจ้ะ เหลือหลังสุดท้าย ไปเบิ่งน้ำกันจ้ะ พี่น้องไทยกับคุกคุกคักคักเลยจ้า บ่นั่น ย่างกะยากน้ำท่วม นี่บ่ โอ้โอ้ใจล่มเหรอนั่น โอ้ย
สองตัว
สองตัว เป็นสิบสามตัว บ่ มันหันสิบเอ็ด เป็นสิบสามตัวจ้ะ บ่เข่าสามหลัง ได้เจ็ดหลัง
บ่ลง
มันขับ
โอ้
โอ้ย
มันจะลงง่ามันลง
มาท่านเอาง้าออกเนาะ อุ้ย พะแยงกะขาดพุ่นน่ะพี่น้อง นี่แม่พี่น้องเคยเป็นคุกคุกขาขาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำพุ่นท่วมเขามากท่วมเขาแล้ว
นี่ก็สองโลบ่
ใส่กันนะยกขึ้นเบิ่งกันนะพุ่นยับไปพุ่น ฝน ฝนย่อยจ้ะฝนย่อยใส่เอาขึ้นเบิ่งกันนะ เอาขึ้นเบิ่ง ไป พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ได้อยู่ดอกกวางสองโลกว่าสามโล บ่หมานเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไปจ้า ได้เท่านี้ละมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ ได้อยู่ดอกสามถึงสามอยู่ ขาดในสายตาไหมจ้ะขาดในตา เคยขาย เคยขาย ขาดว่าสิได้สามโลอยู่จ้ะ สามโลกว่าอยู่ดอก จ้ะ นี่แหละจ้ะน้ำก็ขึ้นมาท่วมแล้วเด้นี่ สูงปานใดก็ท่วมจ้ะ พี่น้องอยากเป็นคุกคุกคักคักจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าฝนตก ฝนตกระบาดที่นี่ กันลมพร้อม ลมทางน้ำจ้ะ คลิปนี้ก็มีช่ำนี้แหละจ้า ฝากกด ไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ นี่จ้ามาหอดบ้านแล้ว มาหอดบ้านแล้วที่ว่าเสียมาให้เบิ่งอยู่บ้าน นี่ นี่ เทน่ะ เทจ้า นี่ผลงานมื้อนี้จ้า นี่ผลงานมื้อนี้ นี่ ผลงานมื้อนี้จ้างามงามป่า นี่ ผลงานมื้อนี้ได้จ้านี่นี่ นี่ ผลงานมื้อนี้ก็ได้วางสามโลกว่านี่แหละจ้า นี่จ้า มาหอดบ้านแล้ว เห็นพ่อชายให้เบิ่งอยู่บ้าน นี่ สิได้บางสามโลสิเอาไปขังเลยจ้า นี่แหละเลยจ้า ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยจ้า ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ